ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ชี้แจงการจัดสรรโควต้าหลังคสช.มีคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ จังหวัดเชียงใหม่เชิญร่วมงานส่งน้ำพระธาตุและประเพณีเตียวขึ้นดอย ประเพณีสำคัญของชาวเชียงใหม่ ขนส่งแจงกรณีโดนยึดใบขับขี่ต้องจ่ายค่าปรับตามกฎหมาย หากฝ่าฝืนหรือทำบัตรใหม่ มีโทษจำคุก หก เดือน สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมติดตามข่าวสารในรอบวันกับข่าวท้องถิ่น วันนี้พบกันในวันอังคารที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ พบกันทาง LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง เก้า แห่งนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ หลายหน่วยงานก็เข้าไปให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ประสบอัคคีภัยนะคะ ที่บริเวณชุมชนสุสานช้างคลานค่ะ ก็ถือว่า ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนะคะ ก็ต้องการการบริจาคทั้งในเรื่องของทุนทรัพย์ แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็มีการเข้าไปให้ความช่วยเหลือแล้วนะคะ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ รวมถึงได้เปิดบัญชีนะคะ เพื่อขอรับบริจาคจากประชาชนที่จะร่วมกันบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบอัคคีภัยนะคะ ยอดบริจาคเมื่อช่วงวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทเศษๆแล้วนะคะ ทางเทศบาลนครเชียงใหม่เองรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ค่ะ ก็จะมีการประชุมหารือกันอีกครั้งนะคะ ว่าจะนำทุนทรัพย์ในส่วนนี้มาช่วยเหลือแก้ไขปัญหายังไงบ้างนะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าจะมีแนวทางให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ยังไงนะคะ ข่าวแรกในวันนี้ค่ะทางจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการจัดสรรโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ หลังจากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ค่ะ ได้ลงนามคำสั่งนะคะ เรื่องมาตรการแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ โดยยึดอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นะคะ วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายพุทธิพงศ์สิริมาศ ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในการแถลงข่าวสื่อมวลชนประจำสัปดาห์ ซึ่งในวันนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้เข้าร่วมการแถลงข่าวในวาระการจัดสรรโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลของจังหวัดเชียงใหม่ สืบเนื่องจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้ลงนามคำสั่งหัวหน้าคสช.เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา เรื่องมาตรการแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดจากการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและการปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยสำนักงานสลากรวมทั้งเงื่อนไขสัญญาจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นไปโดยเคร่งครัดอันจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิรูปประเทศในด้านเศรษฐกิจและสังคมทั้งนี้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติมีคำสั่งให้คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลตามกฎหมายว่าด้วยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ดำรงตำแหน่งชุดก่อนพ้นจากตำแหน่งและไม่ให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลตามกฎหมายว่าด้วยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจนกว่าหัวหน้าคสช.จะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้มีการจัดสรรโควต้าทั้งหมด หกพันยี่สิบเจ็ด เล่มนะคะในรอบนี้จะเน้นคนพิการและผู้ที่มีฐานะยากจนเป็นหลักค่ะรวมถึงผู้ที่มายื่นขอขึ้นบัญชีไว้โดยสัญญาจะมีผลบังคับใช้ไม่เกินสองปีและหากผู้ที่จำหน่ายรายเดิมเสียชีวิตหรือไม่มารับโควต้าสลากของตนเองทางจังหวัดก็จะให้โควต้ากับผู้ที่มาขอขึ้นบัญชีรายใหม่ต่อไปค่ะ ค่ะแน่นอนนะคะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลมีราคาแพงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาของพี่น้องประชาชนค่ะ ซึ่งทางศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะก็ได้นำมาจำหน่ายในฉบับละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทค่ะก็สามารถไปซื้อได้ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะคะจากในเรื่องของโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะไปดูในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีการจัดประเพณีที่ยิ่งใหญ่ค่ะถือว่าเป็นประเพณีประจำปีนะคะนั่นก็คือประเพณีสรงน้ำพระธาตุดอยสุเทพและประเพณีเตียวขึ้นดอยนั่นเองค่ะซึ่งทางประชาสัมพันธ์วัดพระธาตุดอยสุเทพก็ได้ออกมาเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่นะคะไปร่วมงานในช่วงของสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยค่ะวันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะคะนายวัลลภนามวงพรหมกรรมการประชาสัมพันธ์วัดพระธาตุดอยสุเทพได้เชิญชวนให้ชาวเชียงใหม่ร่วมงานไหว้สาปารมีพระบรมธาตุถวายน้ำสงฆ์พระราชทานสืบสานประเพณีเตียวขึ้นดอยซึ่งถือเป็นประเพณีสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานน้ำสงฆ์เพื่อถวายพระบรมธาตุเป็นกรณีพิเศษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมาทางคณะกรรมการจึงได้จัดพิธีอัญเชิญขึ้นไปวัดพระธาตุดอยสุเทพและในปีนี้ได้มีกำหนดการจัดงานนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ พฤษภาคมนี้โดยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์แสดงพระธรรมเทศนาร่วมปฏิบัติธรรมและการแสดงทางวัฒนธรรมในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมก่อนวันวิสาขบูชาหนึ่งวันค่ะก็จะมีพิธีอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานขึ้นไปวัดพระธาตุดอยสุเทพในเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือว่าหนึ่งทุ่มนั่นเองนะคะและจะมีการประกอบพิธีขอขมาครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาค่ะซึ่งถือว่ามีความสำคัญนะคะในการสร้างถนนขึ้นไปสู่ดอยสุเทพจนถึงทุกวันนี้ค่ะ โดยจะมีการเคลื่อนขบวนขึ้นไปวัดพระธาตุดอยสุเทพตามประเพณีเตียวขึ้นดอยนะคะ
ประดิษฐาน
ตลอดเส้นทางก็จะมีซุ้มและจุดให้บริการสำหรับผู้ที่ไปร่วมขบวนค่ะ
ณบนดบ และเข้านั่งประจำที่ ที่จึงกำลัง
และในเช้าวันที่หนึ่งมิถุนายนก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยค่ะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านประนม ประธานในพิธี จุดเทียนธูปบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพแล้ว
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่ของชาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้ค่ะขอเชิญชวนพี่น้องชาวเชียงใหม่นะคะไปร่วมในงานสรงน้ำพระธาตุดอยสุเทพค่ะซึ่งถือว่าเป็นพระธาตุที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงใหม่ของเรานะคะรวมถึงอีกหนึ่งประเพณีที่สำคัญนั่นก็คือประเพณีเตียวขึ้นดอยนั่นเองค่ะซึ่งจะเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ข่าวสุดท้ายในวันนี้ค่ะจากกรณีที่ นักศึกษาสาวนะคะมีการขับรถพุ่งชนนักปั่นจักรยานค่ะรวมถึงอีกกรณีหนึ่งก็คือมีผู้โพสต์ข้อความทางโซเชียลนะคะแชร์ต่อๆกันมาถึงเรื่องที่บอกว่าหากโดนเจ้าหน้าที่จราจรยึดใบขับขี่ให้สามารถไปทำใบขับขี่ที่ขนส่งได้นะคะจริงๆแล้วค่ะทางขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ออกมาชี้แจงในกรณีนี้นะคะว่าไม่เป็นความจริงค่ะซึ่งวันนี้นายชาญชัยกีฬาแปลงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ได้ชี้แจงเกี่ยวกับวินัยในการขับขี่จากกรณีรถเก๋งชนนักปั่นจักรยานจนเสียชีวิตเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยผู้ขับมีอาการเมาสุราและใช้ความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนดทางกรมการขนส่งทางบกได้ดำเนินการยึดใบอนุญาตขับรถของผู้ก่อเหตุรายนี้แล้วนะคะและไม่สามารถขอรับใบอนุญาตขับรถได้อีกสามปีค่ะในขณะที่สังคมออนไลน์มีการส่งต่อข้อความกรณีที่มีผู้ที่ถูกเรียกเก็บหรือยึดใบขับรถนะคะคืนต้องดำเนินการขอใบอนุญาตขับรถใหม่เท่านั้นซึ่งไม่เป็นความจริงค่ะการที่ผู้ขับขี่ยานพาหนะบนท้องถนนกระทำการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติการจราจรทางบกแล้วถูกเรียกเก็บหรือยึดใบอนุญาตขับรถโดยเจ้าพนักงานนั้นใบอนุญาตขับรถที่ถูกเก็บยังคงมีผลตามกฎหมายเจ้าของบัตรจะต้องดำเนินการติดต่อชำระค่าปรับกับเจ้าพนักงานค่ะซึ่งการเรียกเก็บหรือยึดใบอนุญาตขับรถโดยเจ้าพนักงานนั้นเป็นคนละกรณีกับการเพิกถอนใบอนุญาตขับรถโดยนายทะเบียนนะคะจากกรณีนี้ทางศาลจังหวัดปราจีนบุรีค่ะตัดสินลงโทษผู้ที่โพสต์ข้อความนี้นะคะจำคุกหกเดือนโดยไม่ต้องรอลงอาญาและทางสำนักงานขนส่งจะไม่ออกใบอนุญาตให้ใหม่โดยเด็ดขาดค่ะ
สื่อสารเรื่องนี้ให้ท่านสื่อมวลชนได้ทราบ เพื่อจะได้มีการขยายผลลงไปสู่
ค่ะในบางครั้งบางเรื่องนะคะในโลกโซเชียลเราก็ต้องมีการตรวจสอบหรือว่าสอบถามผู้รู้นะคะว่า เป็นความจริงหรือไม่นะคะเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียประโยชน์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวสารในข่าวท้องถิ่นวันนี้ค่ะติดตามข่าวสารในรอบวันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ